เรียนท่านคณะกรรมการ ผู้ประเมินการปฏิบัติงาน ข้าราชการครูสายการสอน กระผมนายสุขสันต์ โคตนู ครูโรงเรียนบ้านนาสีใส ตำบลพรหมสวรรค์ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 3 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 รายวิชาภาษาไทย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รายวิชาภาษาไทย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาภาษาไทย สุขศึกษา ศิลปะ และการงานอาชีพ ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านนาสีใส มีนักเรียนทั้งหมด 171 คน สภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน จากกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน พบว่าผู้ปกครองส่วนมากทำอาชีพเกษตรกร และรับจ้างทั่วไป ส่วนมากนักเรียนอาศัยอยู่กับปู่ ย่า ตา ยาย เพราะพ่อกับแม่ต้องแรมรอนไปรับจ้างในเขตกรุงเทพมหานคร จึงส่งผลในด้านทักษะการอ่านการเขียนของนักเรียนไม่ดีนัก ในส่วนคำที่มีตัวการันต์ยิ่งเป็นปัญหาหนักต่อนักเรียน เพราะว่าปู่ ย่า ตา ยาย อายุมากแล้ว จึงไม่เชี่ยวชาญในด้านการอ่านการเขียน เมื่อกลับบ้านไปในการทบทวนของบทเรียนจึงไม่เกิดขึ้น สภาพปัญหาที่พบและแรงบันดาลใจในการแก้ไขปัญหา โดยสภาพภูมิศาสตร์ พื้นฐานการสื่อสารของนักเรียน ส่วนมากนิยมใช้ภาษาถิ่นในการสื่อสาร ทั้งคำและความหมายของคำ รู้และเข้าใจเฉพาะกลุ่มของตนเอง เมื่อใช้ภาษาไทยมาตรฐานในการสื่อสาร ทั้งอวัจนภาษาและวจนภาษา ในทักษะการอ่านและการเขียนคำตัวการันต์ จะเป็นปัญหามากสำหรับนักเรียน เพราะว่ายังขาดความเข้าใจในความหมายของคำ เวลาสื่อสารทักษะการพูดและทักษะการเขียน ยังไม่เข้าถึงแก่นแท้ของคำคำนั้น เป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับนักเรียน ซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของเราทุกคน ควรได้รับการสนับสนุนและส่งเสริม ให้นักเรียนอ่านและเขียนคำตัวการันต์และคำต่างๆ ในภาษาไทยให้อ่านออกเขียนได้ เพื่อให้นักเรียนทุกคนสามารถเรียนรู้และเข้าใจรายวิชาต่างๆ ได้ ผลดีของนักเรียนเมื่ออ่านออกเขียนได้ จะส่งผลไปยังผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น นักเรียนสามารถเข้าร่วมการแข่งขันในทักษะวิชาการได้ จากการทดสอบใช้คำตัวการันต์จากแบบสอบถามที่ครูสร้างขึ้น ซึ่งสามารถจัดกลุ่มนักเรียนได้ 3 กลุ่ม 1. กลุ่มนักเรียนกลุ่มเก่ง คิดเป็นร้อยละ 15 2. นักเรียนกลุ่มปานกลาง คิดเป็นร้อยละ 30 และ 3 นักเรียนกลุ่มอ่อน คิดเป็นร้อยละ 55 จากแบบสอบถามจึงทำให้รู้สาเหตุว่า นักเรียนจำตัวการันต์ที่เขียนไม่ได้ แล้วขาดความมั่นใจในการเขียนตัวการันต์ นักเรียนใช้คำตัวการันต์ผิดความหมาย นักเรียนไม่มีพื้นฐานหรือเทคนิคการจำตัวการันต์ จึงส่งผลให้นักเรียนสื่อสารในด้านทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีตัวการันต์ไม่ได้เป็นส่วนมาก จากประเด็นปัญหาดังกล่าว กระผมจึงได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน หรือ PA โดยมีประเด็นท้าทายคือ การแก้ไขปัญหาการอ่านและการเขียนคำตัวการันต์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แนวทางการจัดการเรียนรู้ ผมได้จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการ Active Learning วิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ วิเคราะห์บริบทของชุมชน วิเคราะห์บริบทของโรงเรียน และวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล เพื่อให้สอดคล้องกับธรรมชาติของการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การสอนมุ่งเน้นให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยตนเองมากที่สุด โดยใช้กิจกรรมกลุ่ม สื่อทำมือ เกม ผ่านกระบวนการการเรียนรู้แสวงหาความรู้ที่หลากหลาย โดยภายใต้กระบวนการ LEARS Model กระบวนการเรียนรู้ภายใต้ LEARS Model ประกอบไปด้วย L Learning การเรียนรู้ E Enjoy สนุกสนาน R Read and Write การอ่านและการเขียน T Test ทดสอบ S Success ประสบความสำเร็จ L Learning ก็คือการจัดกระบวนการเรียนรู้การพัฒนาการอ่านและการเขียน จะทำกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยการแข่งขันเป็นทีม ทีมเกมทัวร์นาเมนต์ ฝึกทักษะการอ่าน การเขียน ใช้สื่อนวัตกรรม ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ จากการวัดประเมินผลอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมบทบาทการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม E Enjoy สนุกสนาน จัดกิจกรรมโดยใช้นวัตกรรมเกมการศึกษา บัตรคำ สื่อทำมือ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ทักษะการคิด การอ่าน การเขียนที่หลากหลาย ส่งเสริมเทคนิคการอ่าน การเขียนจากผู้เชี่ยวชาญ ส่งเสริมประสบการณ์ตรงจากแหล่งการเรียนรู้ในการจัดห้องเรียนคุณภาพ และนวัตกรรมทางการศึกษา R Read and Write การอ่านและการเขียน การเรียนรู้เพื่อเสริมสร้าง และพัฒนาการอ่านและการเขียน ส่งเสริมและพัฒนาด้วยการอ่านการเขียนโดยวิธีการแก้ไขปัญหา ยกระดับคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้สูงขึ้น T Test ทดสอบ ทดสอบเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาการอ่านและการเขียน จัดทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้แบบทดสอบจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน เข้าสู่ระดับสากลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมพัฒนาการทดสอบที่หลากหลาย S Success ความสำเร็จ การเรียนรู้อย่างสนุกสนาน ภายใต้การสนับสนุนของโรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน โดยครู ผู้ปกครอง และชุมชน ส่งเสริมในด้านการให้ความรัก ความอบอุ่น และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีภาวะผู้นำผู้ตามที่ดี กล้าแสดงออก กล้าแสดงออกในด้านการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมยกระดับคุณภาพชีวิต คุณภาพการศึกษา และผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น ดังนั้นผมจึงจัดทำการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ในแผนการจัดการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องอ่านได้คล่องต้องรู้วิธี ซึ่งจัดการเรียนรู้ในเรื่องการอ่านและการเขียนคำตัวการันต์ โดยนำกระบวนการ Active Learning ภายใต้กระบวนการของ LEARS Model การจัดการเรียนรู้โดยให้นักเรียนทบทวนความรู้ที่ผ่านมา แล้วให้นักเรียนจำนวน 10 คน เสนอคำที่มีตัวการันต์ โดยสุ่มนักเรียน หรือนักเรียนเสนอตนเอง แล้วให้นักเรียนทุกคนที่เหลือเขียนคำที่เพื่อนเสนอนั้นลงในใบงาน จากนั้นครูกำหนดคำให้เพิ่มเติมอีก 20 คำ เพื่อให้ครบ 100 คำ ในการเรียนรู้ตัวคำตัวการันต์ แล้วแจกบัตรคำสติกเกอร์ให้นักเรียน แล้วนักเรียนหาความหมายของคำและออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน เพื่อนำเสนอให้เพื่อนๆฟัง เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจในคำตัวการันต์ครบ 100 คำ แบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม ทำกิจกรรมทดสอบคำตัวการันต์ 100 คำ โดยใช้กิจกรรมการใบ้คำเพื่อหาคำตอบของแต่ละกลุ่ม นักเรียนที่เหลือจะต้องเขียนคำตัวการันต์ที่เพื่อนตอบได้ลงในใบงานที่แจกให้ เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรม สรุปคะแนนและชมเชยกลุ่มที่ได้คะแนนสูงสุด เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรม ทบทวนคำตัวการันต์ที่แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอ เพื่อสร้างความเข้าใจและความรู้จักคำที่มีตัวการันต์เพิ่มมากขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาผู้เรียน ได้ตรงตามข้อตกลงในการพัฒนางาน การขอมี หรือขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ขอบคุณครับ